คุณผู้ชมครับวันนี้เพียวสรุปให้นะครับพาทุกคนมาที่งาน Eat Play Live ครับที่ร้าน Out Italy นะครับตั้งอยู่หน้าปากซอยสุขุมวิท 51 เลย ซึ่งกิจกรรมในงานวันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพ แล้วก็สิ่งแวดล้อมมากๆนะครับโดยในงานเนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจสินค้าไหนที่น่าที่แบบจับจ่ายใช้สอยบ้างเดี๋ยวเพียวพาทุกคนไปดูกันดีกว่าครับ
กิจกรรมที่น่าสนใจนะครับได้แก่การพูดคุยแชร์ความรู้เรื่องของ Sustainable Health ครับโดยดร.บุรณินทร์รัตนสมบัติ ประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มธุรกิจใหม่และโครงสร้างพื้นฐาน บริษัทปตท.จำกัดมหาชน และประธานกรรมการบริษัท Innobic Asia จำกัด รวมถึงพูดคุยเรื่องของ Sustainable Food นะครับโดยนายแดนปฐมวานิชประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท NR Instant Produce จำกัดมหาชน หรือว่า NRF ครับและยังเป็นประธานกรรมการบริษัทนบฟู้ดจำกัด Sustainable Green Living โดยนายสมัชชาพรหมศิริ Chief of Staff บริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน และสุดท้ายครับพูดคุยแชร์ความรู้เรื่องของ Sustainable Plant-Based Food ครับโดย Root the Future นั่นเองนะครับ
ดร.นายครับตอนนี้ Innobic กำลังทำอะไรอยู่บ้างครับ
Innobic ทำ3ธุรกิจเลยนะฮะก็คือธุรกิจยา
ครับ
ธุรกิจ nutrition แล้วก็ธุรกิจ medical technology หรืออุปกรณ์ทางการแพทย์ วันนี้เนี่ยมาในธีมของ Innobic Nutrition
และคือผลิตภัณฑ์ที่เอามาที่เห็นแน่ๆคือมีโปรตีนที่มาจาก plant-based และอีกฝั่งหนึ่งคือ
หญ้าหวานเป็นน้ำเชื่อมหญ้าหวานที่เป็น plant-based เหมือนกัน เราอยากให้คนไทยเนี่ยได้บริโภคน้ำตาลอะไรที่น้อยลงไป
ครับ
แล้วก็เป็นอะไรที่มันสุขภาพมากขึ้น สังเกตว่าในช่วงโควิดที่ผ่านมาคนสนใจสุขภาพกินอาหารเสริม
ครับ
ออกกำลังกาย กินอาหารที่ดี กินอาหารที่ลดไขมันลงไป plant-based เป็นทางเลือกหนึ่งที่จะทำให้คนเนี่ยบริโภคอาหารที่มีไขมันน้อย โซเดียมน้อย แล้วก็มีโปรตีนครบถ้วน
รสชาติ
รสชาติเทียบเท่าไม่ได้ถึงขนาด 100% เพราะว่าเราถูกออกแบบมาเพื่อให้ได้มีรสชาติใกล้เคียงกับอาหารสัตว์
ใกล้เคียง ถ้า 100% นี้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ผมให้ประมาณ 80 ขึ้นไป
ตอนแรกพูดถึงอาหาร plant-based นี่นึกไม่ออกจริงครับว่าหน้าตาอาหารมันจะเป็นยังไงมันจะออกมาเป็นพืชๆผักๆเรียงๆกันหรือเปล่านะแต่พอเข้ามาจริงๆแล้วโอ้โหค่อนข้างหลากหลายนะครับนี่ฮะอย่างที่บอกมีตั้งแต่อาหารทานเล่นนะครับไปจนเป็นผลิตภัณฑ์ ingredient ที่แบบจริงจังเอาไป cooking ด้วยนะครับด้านขวานี่ก็เป็นพวกน้ำต่างๆแคลอรี่ค่อนข้างต่ำนะครับเหมาะสำหรับคนรักสุขภาพนะฮะหนึ่งในสิ่งที่ผมชอบทานมากๆก็คือนมนะครับซึ่งที่นี่เนี่ยเขามีนมค่อนข้างหลากหลายเลยตั้งแต่งาดำนมมะพร้าวนมข้าวโพดนมฟักทองแล้วก็มีแบบ blend กันด้วยนะเอาช็อกโกแลตไป blend กับอย่างนู้นอย่างนี้ชาเขียวกล้วยมีอัลมอนด์ด้วยอัลมอนด์นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีสำหรับหลายๆคนนะครับ จริงๆนี่คือปริมาณที่เราควรกินนะหลายคนชอบเข้าใจผิดเวลาเขาบอกว่าอัลมอนด์คือทางเลือกสุขภาพให้กินซื้อมาถุงใหญ่กินทีเดียวหมดอันนี้ไม่ได้เพื่อสุขภาพนะฮะเพื่อสุขภาพก็คือกินประมาณนี้นะฮะต่อครั้งนะต่อครั้ง เอาจริงถ้าไม่บอกว่ามันเป็น plant-based ก็แทบไม่รู้นะ <laughs> เพราะมันคือ plant-based อร่อยมากหอมมาก เมื่อกี้ที่เห็นส่วนใหญ่จะเป็นของแบบ snack ใช่ไหมทานเล่นครับนี่จริงๆจังๆทานเป็นมื้อหลักก็มีนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกค่อนข้างว้าวเดี๋ยวหยิบให้ดูเลย เบคอนทำจาก plant-based นึกไม่ออกเหมือนกันว่าหน้าตาเป็นยังไงนะฮะแต่ว่ามีโปรตีนด้วยมีพวกไฟเบอร์แต่จริงๆมีมากกว่านี้นะฮะพวกหอยจงหอยจ๊อกไก่ทอดกุ้งทอดก็มีพิซซ่า นี่ หมูปิ้งทำจาก plant-based คืออะไรที่เราทานกันอยู่ในชีวิตประจำวันนะทุกอย่างแทบจะอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับ
และนี่ก็คือกิจกรรมทั้งหมดครับของงาน Eat Play Live ครับที่จัดขึ้นที่ร้าน alteatery นะฮะใครที่สนใจรักสุขภาพรักสิ่งแวดล้อมพลาดไม่ได้เลยกับร้านดีๆแบบนี้อย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ